สนามหญ้าสเปเชี่ยลเลี้ยวมาเล่าวันนี้ขอเสนอ วิเคราะห์บอลยูฟ่าเนชั่นลีก A กลุ่ม 3 สวีเดนพบฝรั่งเศส สนับสนุนโดย UFA EX88.com รายการยูฟ่าเนชั่นลีกกลุ่ม 3 สวีเดนพบฝรั่งเศส จะแข่งขันกันที่สนามเฟรนอารีนาประเทศสวีเดน ผลงานที่ผ่านมาในรายการนี้ล่าสุดต้องย้อนไปถึงปี 2018 เริ่มกันที่เจ้าบ้านสวีเดนชนะทีมชาติรัสเซีย 2-0 เหย้า ชนะทีมชาติตุรกี 1-0 เยือน เสมอทีมชาติรัสเซีย 0-0 เยือน และแพ้ทีมชาติตุรกี 2-3 เหย้า ส่วนฝรั่งเศสผลงานที่ผ่านมาล่าสุดแพ้ทีมชาติฮอลแลนด์ 0-2 เยือน ชนะทีมชาติเยอรมัน 2-1 เหย้า ชนะทีมชาติฮอลแลนด์ 2-1 เหย้า และเสมอทีมชาติเยอรมัน 0-0 ในฐานะทีมเยือน รวมไปถึงความพร้อมก่อนเกม ยานแอเดอร์สันกุนซือสวีเดนต้องเสียนักเตะหนึ่งรายคือมาตินโอซันกองหลังตัวเก๋าจากเฮลซิงเบิร์กถอนตัวออกไปแล้ว อย่างไรก็ตามนี่เป็นรายเดียวที่ถอนออกไป ขณะที่ขุมกำลังชุดนี้โรบินโอเซนมือกาวโรม่าพร้อมเฝ้าเสา ขณะที่แนวรับมิคาเอลลุสติก วิกตอร์ลินเดเลฟยังเป็นแกนหลักในแดนกลาง เซบาสเตียนลาซันอดีตมิดฟิลด์ซันเดอร์แลนด์กลับมามีชื่อติดทีมชาติอีกครั้ง สวีเดนมาในระบบ 4-4-2 ผู้รักษาประตูโรบินโอเซนและแนวรับทั้ง 4 ได้แก่เอมิลคาฟ มิคาเอลลุสติก วิกตอร์ลินเดเลฟ ปีแอร์เบงสัน ด้านแผงกองกลางกุสตาฟสเวนสัน เซบาสเตียนลาสัน อัลบินเอ็กดาว เอมินฟอสเบิร์ก และมาคุสเบิร์กกับโรบินไคสันยืนล่าตะข่ายในแดนหน้า ด้านความพร้อมก่อนเกมของทีมชาติฝรั่งเศส ดิดิเย่เดชองกุนซือฝรั่งเศสเสียตัวหลักไปหลายรายเพราะพิษโควิด -19 ได้แก่ปอป็อกบ้า อุเซมอาอัว 2 มิดฟิลด์ขณะที่แบรสมาตูดี้มิดฟิลด์ตัวเก่าก็ไม่มีชื่อเรียกเข้ามา อาจจะเพราะการย้ายไปเล่นที่อินเตอร์ไมอามี่ในเมเจอร์ลีกสหรัฐ ส่วนเปสเนลคิมเปมเบ้และดาโยอูปาเมกาโนสองแนวรับจากเปเอเชและไลป์ซิกเล่นได้น่าประทับใจในฤดูกาลที่แล้วทำให้นัดนี้ถูกเรียกเข้ามาเป็นตัวเลือกด้วย ฝรั่งเศสมาในระบบ 3-4-1-2 อูโกยอริสผู้รักษาประตู ลาฟาเอลวาลาน เปสเนลคิมเปมเบ้และเคมองลองเลรักษาการในแนวรับ ด้านกองกลาง 5 คนประกอบไปด้วยลูคัส แอนองเดส สตีเฟน เอนซองซี่ เอนโกโลกองเต้ เบนจามิน ปาวาน ส่วนอองตวนกิสมันประสานงานในแดนหน้าร่วมกับโอลิวิเย ชีลูและคิริยาน เอ็มปาเป้ ซึ่งสวีเดนผลงานค่อนข้างดีหากดูสถิติก่อนหน้านี้ ขุมกำลังก็พร้อมลุยเต็มที่ แม้ว่าชื่อชั้นนักเตะฝรั่งเศสอาจจะเหนือกว่า แต่พวกเขามีปัญหาขุมกำลังพอตัว อีกทั้ง Head to Head มาเยือนสวีเดนไม่เคยง่าย 2 นัดหลังฝรั่งเศสแพ้รวด นัดนี้ดูแล้วยากที่จะหยิบ 3 แต้มจากสวีเดนได้ ผลการแข่งขันที่คาดสวีเดนเสมอฝรั่งเศส 1-1 ขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกับผลวิเคราะห์บอลเฟี้ยวๆที่สนามหญ้าสเปเชียลจะเลี้ยวมาเล่าได้ใหม่ ทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ